เด็กหญิง นิยาย
หวนชะตาสานต่อรัก บทที่ยี่สิบ สิ่งเหล่านี้คือความรู้พื้นฐานที่จิวจื่อพอมีติดตัว แม้จะไม่ได้ร่ำเรียนแต่ก็คุ้นเคย ส่วนเรื่องอื่นๆนั้น นางไม่มีความรู้ที่จะทำมัน นางในยุคนั้นไม่นับว่าเป็นคนที่ฉลาดนัก นอกจากมุ่งมั่นกับการทำร้านกาแฟขนาดหนึ่งคูหาของตัวเองแล้ว ก็แทบไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งอื่นอีก บางครั้งก็นึกเสียดายว่าอุตส่าห์มาจากสถานที่และช่วงเวลาที่ดีแบบนั้น กลับไม่มีความรู้ติดตัวมาเท่าที่ควร แต่เท่าที่ขุดค้นมาได้จนถึงตอนนี้ก็น่าอัศจรรย์ใจที่สุดแล้ว การวางแผนจะจัดหาช่างตัดชุดและช่างทำรองเท้ามาช่วยสอนการเย็บและเลือกวัสดุยังต้องรอไปก่อน กิจการสองอย่างที่ดูแลในตอนนี้ยังไม่คงที่นัก แม้ร้านขนมจะคืนกำไรมาบ้างแล้ว แต่โรงเตี๊ยมนั้นเสียเงินสร้างตัวตึกใหม่ทั้งหมด ต้องรอให้ได้ผลกำไรอีกสักระยะ ตราบใดที่กิจการเก่ายังไม่คืนทุน นางก็ไม่กล้าเสี่ยงอะไรเช่นกัน ความคิดเรื่องเงินทองเป็นอันต้องยุติลงชั่วคราว หญิงสาวจึงล้วงแขนเสื้อหยิบเอาจดหมายที่เพิ่งได้รับวันนี้ออกมาอ่าน ลายมือคุ้นเคย เพราะได้รับส่งกันแล้วหลายครั้ง ลายมือสะอาดสะอ้านน่าอ่าน สมกับที่ทำงานในกรมอาลักษ์ของวังหลวง ไม่ว่ามองกี่ครั้งก็อยากให้จิวอิงได้เรียนเขียนอักษรกับเยี่ยหยางหมิ่นเหลือเกิน เนื้อความในส่วนแรกยังคงเป็นการเล่าเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆในเมืองหลวง ไม่ว่าจะเป็นผลของชัยชนะในสงครามกบฏสิบสามชนเผ่าเมื่อเดือนก่อน ยังคงคึกคักไปด้วยทหารจากชายแดนที่ต้องการพักผ่อน ชื่อเสียงของซูซวงฝูที่ถูกพูดถึงในวังหลวง มีคุณหนูตระกูลใดบ้างที่แวะเอาของกำนันมาให้เขาถึงเรือน และคุณชายใหญ่ก็มักเอ่ยทีเล่นทีจริงกับนางเสมอ อย่าได้ชักช้านักจิวจือ สักวันข้าคงโดนสตรีสักคนฉุดคร่าไป พรากพรหมจรรย์ของพวกนาง เนื้อความในจดหมายหลายฉบับมักกล่าวเช่นนี้ แต่เพราะไม่ได้ยินเสียง เพียงอ่านด้วยตัวอักษร นางจึงไม่อาจตัดสินใจได้ว่าคุณชายใหญ่หมายความตามตัวอักษรนั้นจริงหรือไม่ ส่วนท้ายของจดหมายถามความเป็นอยู่ว่าสุขสบายดีหรือไม่ ทั้งยังกล่าวถึงบุคคลอื่นอีกด้วย ข้าได้พบอ๋องสามแล้ว ตกใจอยู่บ้าง แต่คงไม่เท่ากับเจ้า ได้พูดคุยกันมาบ้าง สถานการณ์ทางนี้ไม่ปกตินัก การกลับมาของอ๋องแปดทำให้ราชสำนักระส่ำระสายจนรู้สึกได้ ตัวข้าเองไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่ฮ่องเต้ทำถูกต้องแล้วหรือไม่ หรือการตัดสินใจของอ๋องสามถูกต้องแล้วหรือไม่ แต่สำหรับเมืองหลวง การมาถึงของอ๋องสามช่วยสยบคลื่นใต้น้ำได้หลายลูก ซึ่งอาจเพียงแค่ชั่วคราว หรือจะหยุดแผนการของอ๋องแปดไว้ได้นั้นยังไม่แน่ชัด จิ๋วจือ ข้าไม่ได้เขียนเรื่องราวเหล่านี้มา เพื่อขอให้เจ้าเห็นใจใคร แท้จริงข้าอยากกล่าวว่าสมใจแล้วด้วยซ้ำ ที่กำจัดคู่แข่งตัวฉกาจที่สุดออกไปได้ เพียงแต่ข้าไม่อาจดูดายความทุกข์ใจของเจ้าได้ ไม่ว่าสถานะของข้าในใจเจ้าจะเป็นพี่ชาย สหาย หรือผู้ชายคนหนึ่ง ขอให้รู้ว่าข้าไม่เคยปรารถนาให้เจ้าพบกับความทุกข์ใจ อ๋องสามเองก็เช่นกัน จดหมายฉบับหน้าที่เจ้าจะเขียนตอบมา โปรดบอกด้วยว่าตอนนี้เจ้าเป็นเช่นไร และจะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตต่อจากนี้ เพราะมีคนรอฟังข่าวของเจ้าจากข้าอยู่ นางพับจดหมายเก็บเข้าซอง ครุ่นคิดถึงเนื้อความในส่วนท้าย ที่ดูเหมือนว่าการกลับไปของท่านหมอในคราวนี้ จะช่วยเหลือเมืองหลวงเอาไว้ได้ ภาระรับผิดชอบของเขานั้นยิ่งใหญ่ เกินกว่าเจ้าของร้านน้ำชาเล็กๆอย่างนางจะจินตนาการถึง ในยุคสมัยที่ราชวงศ์ต้องแบกรับความรับผิดชอบชีวิตราษฎร บางทีการเลือกให้อ๋องสามกลับไป อาจเป็นหนทางที่ดีที่สุด เท่าที่จะทำให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขเพิ่มขึ้นอีกวัน หานจิวจื่อไม่ปฏิเสธว่าแท้จริงแล้วนางมีความเห็นแก่ตัวอยู่ส่วนหนึ่ง ความเห็นแก่ตัวที่ไม่อาจแบ่งปันคนรักให้ใครได้ ไม่อาจไปยืนอยู่เคียงข้าง ท่ามกลางวังวนอันวุ่นวายเหล่านั้น ท้ายที่สุดเมื่อคนหนึ่งอยากใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุข ขณะที่อีกคนมีภาระหน้าที่และความยุ่งยากที่ไม่อาจหลีกหนี จุดยืนที่แตกต่างกันนี้คงไม่สามารถบรรจบกันได้ หญิงสาวหยิบแท่งหมึกออกมาฝนด้วยตัวเอง และเริ่มลงมือเขียนจดหมายตอบกลับ ซือซือมีความสุขยิ่งกับการทำงานที่ร้านขนมและโรงเตี๊ยม นางรู้สึกว่าชีวิตของตัวเองมีคุณค่ามากกว่าสมัยที่เป็นเพียงสาวใช้ ทุกครั้งที่สมุดบัญชีแสดงจำนวนเงินที่มากขึ้น นางก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข และพบว่าตัวเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของร้านไปเสียแล้ว แต่ในขณะที่มีความสุข ซือซือก็มีความทุกข์อยู่เช่นกัน นางได้เห็นนายหญิงต้องเจ็บปวดเพราะความรักอย่างสาหัสมาแล้วถึงสองครั้ง ดังนั้นชั่วชีวิตจึงไม่คิดอยากริลองรักกับใครเป็นอันขาด และเพราะคิดไว้เช่นนั้น ยามอยู่ในร้านซูสวงฝู แม้จะมีลูกค้าหนุ่มหลายคนที่ดูจะต้องตาต้องใจนางอยู่ไม่น้อย ทั้งที่ลดฐานะตัวเองเป็นเพียงสาวใช้ คนเหล่านั้นก็ไม่สนใจ โชคดีที่พวกเขาล้วนเป็นบัณฑิตมีความรู้ ใช้สติปัญญามากกว่ากำลัง และยับยั้งชั่งใจไม่ก่อเรื่องชวนปวดหัว บัณฑิตที่กำลังศึกษา มักเกรงว่าหากก่อเรื่องจนรู้ไปถึงหูอาจารย์ในสำนัก ตนเองจะต้องเดือดร้อน แต่เหล่าผู้ที่ยังไม่ใช่บัณฑิต ยังไม่ผ่านการขัดเกลา และไม่มีอำนาจใดมาบังคับมิใช่เช่นนั้น ร้านซูสวงฝูเพิ่งเปิดได้ไม่ทันครบปี ดังนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกที่ได้ต้อนรับเหล่าว่าที่บัณฑิตที่ดั้นด้นมาสอบจากทั่วทุกสารทิศ แต่เดิมว่าที่บัณฑิตเหล่านี้เป็นเด็กหนุ่มในวัยกำลังคึกคะนอง ทั้งบางส่วนก็เป็นคุณชายจากตระกูลขุนนาง หรือตระกูลเศรษฐี เด็กหนุ่มเหล่านี้ถูกเลี้ยงมาอย่างทนุถนอมจากบิดามารดา แม้มาเข้าสำนักศึกษาก็ยังมีบ่าวตามมารับใช้ พวกเขาจึงเต็มไปด้วยเลือดร้อนของชายหนุ่ม และความหยิ่งทะนง ผู้ดูแลสาวแห่งร้านซูสวงฝูกำลังเดินตรวจตราความเรียบร้อยภายในร้าน ต้องการให้แน่ใจว่าลูกค้าทุกโต๊ะได้รับการบริการที่ดีพร้อม นางมีความสุขเมื่อพบว่าลูกค้ามีความสุขกับขนมที่นายหญิงคิดค้น ดื่มด่ำกับน้ำชาที่นายหญิงเสาะแสวงหามา ทว่าในขณะที่เดินตรวจอยู่นั่นเอง ก็พบประตูห้องรับรองส่วนตัวภายในร้านเปิดออกอย่างกระทันหัน ซือซือมิทันระวัง ถูกประตูกระแทกที่หัวไหล่จนล้มลงไปกับพื้น คุณชาย ท่านเป็นอะไรหรือไม่ขอรับ บ่าวรับใช้รีบเดินออกมาดู หลังได้ยินเสียงดังจากด้านนอก เมื่อครู่คุณชายของเขาบ่นว่าเพื่อนที่นัดแนะกันไว้ไม่ยอมมาเสียที จะเดินลงไปตามหาด้านนอก จึงเปิดประตูออกไปโดยไม่ทันระวัง เมื่อออกมาด้านหน้า ก็พบหญิงสาวในชุดสีม่วงอ่อนนั่งอยู่กับพื้น ขณะที่คุณชายยังชะงักค้างอยู่ในท่าเปิดประตู บ่าวรับใช้สำรวจคุณชายจนแน่ใจว่าไม่ได้เป็นอะไร ก็หันไปถามหญิงสาวนางนั้นบ้าง แม่นาง ท่านเป็นอะไรหรือไม่ มิเป็นไรเจ้าค่ะนายท่าน สตรีในชุดสีม่วงอ่อนรีบลุกขึ้น ก้มศีรษะเพื่อขอโทษในความผิดที่นางมิได้ก่อ ข้าน้อยเดินไม่ทันระวัง จึงชนกับประตูเข้า ทำให้นายท่านต้องตกใจ ขอโทษด้วยเจ้าค่ะ เจ้าทำงานอยู่ที่นี่หรือ คราวนี้ไม่ใช่เสียงของบ่าวรับใช้ แต่เป็นคุณชายเอ่ยถามด้วยตัวเอง ข้าเป็นผู้ดูแลที่นี่เจ้าค่ะ ซือซือตอบฉะฉาน แต่ยังคงก้มหน้ารักษากิริยาเอาไว้ หากนายท่านไม่ติดใจเรื่องเมื่อครู่ ข้าขอตัวนะเจ้าคะ เดี๋ยวสิ เขาไม่ได้หยุดนางด้วยคำพูด แต่คว้าข้อมือเอาไว้เต็มแรง ออกแรงฉุดเพียงนิด ร่างของซือซือก็ลอยเข้าไปหา หญิงสาวเกรงร่าง รู้สึกถึงสัญชาตญาณอันตรายจากคุณชายท่านนี้ในทันที ดูจากเสื้อผ้า เขาคงเป็นหนึ่งในบรรดาผู้เข้าสอบสามสำนักการศึกษา พวกตัวปัญหา นายท่าน ปล่อยเถอะเจ้าค่ะ ปล่อยได้อย่างไรท่านผู้ดูแล เมื่อครู่ท่านทำข้าหัวใจเกือบวาย จะให้ปล่อยไปเฉยๆได้หรือ สายตาผู้พูดสอดส่ายสำรวจนางจนทั่วทั้งตัว ราวกับว่าซือซือได้เปลือยกายต่อหน้าเขาไปเสียแล้ว ที่นี่เป็นสถานที่พักส่วนตัว พวกเขาเช่าห้องเพื่อต้องการความเงียบสงบ จึงไม่มีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมา หรือจะให้นางร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ที่อยู่ในห้องข้างเคียง ก็ยังไม่เห็นเหตุจำเป็นถึงขั้นนั้น นางก้มหน้าไม่สบสายตา แล้วพยายามบิดข้อมือออกจากแรงกุมนั้น น่าเสียดายที่แรงของนางช่างน้อยนิดเหลือเกิน เมื่อเทียบกับบุรุษร่างกายใหญ่โต นายท่านต้องการให้ข้าชดใช้ด้วยสิ่งใด มานั่งกับข้าในห้อง คอยรินน้ำชาแล้วก็บีบนวดให้ ที่นี่เป็นเพียงร้านขนม ไม่มีบริการเช่นนั้น ได้โปรดให้ข้าชดใช้เป็นอย่างอื่นเถิดเจ้าค่ะ ข้าจะให้คนเอาขนมชุดเล็กมาให้นายท่านอีกชุด ดีหรือไม่เจ้าคะ ไม่ เขาปฏิเสธเสียงหนักแน่น ชายหนุ่มยื่นหน้าเข้ามากระซิบใกล้ๆ ยิ่งได้กลิ่นหอมจากกายสาว ก็ยิ่งอยากจะเอาชนะ แม้สตรีตรงหน้าไม่งดงามหยาดเยิ้ม แต่ก็มีความน่ารักน่ามองไม่รู้เบื่อ กิริยามารยาทไม่ได้ถูกปั้นแต่งเหมือนสตรีในหอนางโลม ท่าทางที่พยายามขัดขืนอย่างซื่อๆของนาง ยิ่งสร้างความสนุกสนาน ถ้าเจ้าชักช้า จนกาน้ำชาของข้าเย็น โทษของเจ้าจะเพิ่มขึ้น ข้าจะเรียกให้คนช่วย ลองดูสิ ตะโกนให้ดังๆ แล้วถ้าข้าพูดว่าเป็นเจ้าที่ให้ท่าข้า แล้วพอข้าไม่ยอมรับก็ใส่ร้ายป้ายสี ระหว่างผู้ดูแลโรงเตี๊ยมเล็กๆแห่งนี้ กับคุณชายเช่นข้า พวกเขาจะเลือกเชื่อใคร คำพูดนั้นเต็มไปด้วยการดูถูกเหยียดหยาม ซือซือกัดฟันแน่น เหมือนน้ำตาจะไหลออกมา อดีตสาวใช้ย่อมรู้ดี ว่าคำพูดของนางมีน้ำหนักไม่มากพอ สตรีชาวบ้านกับบุตรชายตระกูลใหญ่ อย่างไรเสียพวกเขาย่อมเชื่อถืออีกฝ่ายมากกว่า ถ้าข่าวลือเสียหายออกไป ร้านที่นางกับนายหญิงทุ่มเทให้ ก็จะพลอยย่ำแย่ไปด้วย ตะโกนสิ เสียงหนึ่งแทรกขึ้นอย่างท้าทาย ตะโกนให้ดังที่สุด เท่าที่เจ้าจะทำได้ แล้วข้าจะเป็นพยานเอง ว่าเจ้าถูกอันธพาลคนนี้รังแก ผู้พูดเป็นบุรุษในวัยราวสี่สิบปี ท่าทางภูมิฐานและแต่งตัวอย่างบัณฑิต ด้านหลังของเขามีบัณฑิตหนุ่มอีกสองคน คอยเดินตามราวกับลูกน้อง คุณชายตัวร้ายขมวดคิ้วไม่พอใจ ไม่ได้สนใจบ่าวชายที่พยายามกระตุกแขนเสื้อเพื่อให้เขาหยุด ระหว่างที่กำลังจับจ้องชายผู้มาใหม่ ซือซือก็ถือโอกาสนี้สะบัดข้อมือจนหลุด แล้ววิ่งอ้อมไปอยู่ด้านหลังชายผู้นั้น ข้าเพียงต้องการสนทนาถึงสิ่งชดใช้ที่นางทำให้ข้าต้องเจ็บตัวเมื่อครู่ ถ้าเช่นนั้นเชิญสนทนาตรงนี้ได้เลย ข้ายินดีเป็นพยาน มิให้นางคดโกง คุณชายประสานมือ แต่ดวงตาวาวโรจน์ด้วยความไม่พอใจ เกรงใจท่านเหลือเกิน ธุระนี้คุยกันเป็นการส่วนตัวจะดีกว่า ตัวท่านเองเป็นแขกก็อยู่ส่วนแขกเถิด ผู้ดูแลอย่าได้ทำเรื่องราวเล็กน้อยเหล่านี้ให้ใหญ่โต มันอาจทำให้ร้านของเจ้าเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ ซือซือได้ฟังประโยคนั้นแล้ว น้ำตาก็ใกล้จะไหลเต็มที่ นางรักที่นี่มาก มันกลายเป็นชีวิตไปแล้ว หากว่ามีข่าวในแง่ร้ายกระจายออกไป แล้วส่งผลกระทบต่อซูสวงฝู นายหญิงอาจจะโกรธนางก็ได้ หญิงสาวตริตรอง ด้วยเล็งเห็นแล้วว่าหากทุกอย่างจบลงเพียงแค่รินน้ำชา แล้วบีบนวดให้ก็ไม่เสียหายอะไร แต่ขณะที่จะก้าวเดินออกไป ก็ถูกมือหนาใหญ่กางกั้นเอาไว้ นางเงยหน้ามองบุรุษที่ปกป้องตนด้วยความสับสน แต่ประกายในดวงตาของเขาแน่วนิ่ง จ้องมองไปยังคุณชายเบื้องหน้าด้วยรอยยิ้ม ไม่ทราบคุณชายมีนามว่าอะไร ตัวข้าถูกไหว้วานให้คอยดูแลร้านสู่สวงฝูแห่งนี้ จะเป็นผู้ชดใช้ให้ท่านเอง ผู้ฟังเชิดหน้าขึ้น ยิ้มกริ่มขณะประกาศนาม เฟิงเลี่ยงหวง ท่านเป็นผู้มาเข้าสอบสามสำนักศึกษาใช่หรือไม่ ย่อมเป็นเช่นนั้น เอาละอย่าร่ำไรอยู่เลย ปล่อยหญิงคนนั้นมาให้ข้านางเพียงต้องชดใช้เล็กๆน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสียทอง น้ำเสียงนั้นกึ่งรำคาญ แต่ชายวัยสี่สิบปีเบื้องหน้ากลับไม่ยอมขยับไปไหน รอยยิ้มที่ปรากฏทำให้ผู้มองขนลุกไปทั้งร่าง บ่าวชายสะกิดพางกระซิบ คุณชาย ที่เอวชายคนนั้นห้อยป้ายสำนักศึกษาชิงหยวน สิ้นเสียงกระซิบ คุณชายก็ก้มลงมอง จึงเห็นป้ายทำจากไม้สลักลวดลายอันเป็นแบบเฉพาะของสำนักศึกษาชิงหยวน ห้อยอยู่ที่เอวของชายผู้นั้น สำนักศึกษาชิงหยวน เป็นหนึ่งในสามสถาบันแห่งเมืองจีน สำนักที่เขามุ่งมั่นอยากจะมาเข้าเรียนในคราวนี้ เจ้าทำงานอยู่ที่สำนักศึกษาชิงหยวนหรือ เจ้าของป้ายห้อยพยักหน้า ข้าเป็นอาจารย์ เขาเว้นช่วงก่อนเอ่ยประโยคต่อมา สำนักศึกษาชิงหยวน มุ่งมั่นที่จะให้ความรู้และสร้างบัณฑิตจำนวนมากให้รับใช้แผ่นดิน แต่พวกเราก็มุ่งมั่นที่จะสร้างขุนนางที่ดีด้วยเช่นกัน ดังนั้นแม้ว่าท่านจะเก่งกาจเพียงใด แต่ถ้าความประพฤติหรือความคิดของท่านนั้นโน้มเอียงไปในทางเลวร้าย สำนักศึกษาชิงหยวนก็ไม่ต้องการลูกศิษย์เช่นนั้น ท่านต้องการพูดอะไรกันแน่ ท่านประพฤติตนเป็นอันธพาลใช้กำลังกับหญิงสาว เป็นบุรุษที่ทำให้สตรีต้องร้องไห้และหยิ่งทะนง ดังนั้นข้าขอใช้อำนาจในฐานะรองอาจารย์ใหญ่สำนักศึกษาชิงหยวน ไม่รับท่านเข้าสำนักศึกษาของเรา ต่อจากนี้ไปหากพบใบสมัครของคุณชายเฟิงเลี่ยงหวงเมื่อใดให้ฉีกทิ้งได้ทันที ท่านทำแบบนี้ไม่ได้ เฟิงเลี่ยงหวงส่งเสียงตะโกน ลูกค้าในห้องส่วนตัวหลายคนจึงเปิดประตูออกมาดู แต่คนตะโกนก็ไม่ได้สนใจ ใบหน้าของเขากลายเป็นสีแดงสลับขาวซีด รองอาจารย์ใหญ่ ท่านควรมีความยุติธรรม สตรีผู้นี้แท้จริงเป็นเพียงหญิงสาวสามัญ นางเป็นผู้ส่งสายตาเชิญชวนให้ข้าก่อน ย่อมเป็นธรรมดาที่ข้าจะนึกสงสารเห็นใจนาง ไม่นึกว่านางจะมีเจตนาร้าย ทำให้ท่านต้องเข้าใจข้าผิดเช่นนี้ สีหน้ารองอาจารย์ใหญ่กลับกลายเป็นเย็นชา บัณฑิตที่ดีย่อมเป็นผู้ซื่อสัตย์ แต่นี่ท่านเป็นถึงบุตรชายตระกูลฟัง บิดาท่านเป็นขุนนาง มิได้สั่งสอนบุตรหรือว่าควรประพฤติตนเช่นใด ซ้ำร้ายยังเป็นชายหน้าไม่อาย ใส่ร้ายหญิงสาว ให้นางได้รับความเสื่อมเสีย สำนักศึกษาชิงหยวนของข้า คงไม่อาจต้อนรับบุคคลเช่นนี้ได้ ข้ามีความสามารถ ท่านควรให้ข้าได้สอบ สอบหรือ รองอาจารย์ใหญ่ยิ้มคล้ายหัวเราะ การรักษาความประพฤติและจิตใจของตนให้มั่นคงนับเป็นการสอบ และแม้ว่าท่านจะมีความรู้ท่วมหัวสักแค่ไหน ถ้านิสัยยังไม่เปลี่ยน ชีวิตท่านก็ก้าวไปได้ไม่ไกลนักหรอก ตัวข้าเองใช่ตัดอนาคตท่านเสียเมื่อไร ยังมีอีกสองสำนักศึกษาที่ต้อนรับท่านอยู่ อาจารย์ฟู่ อย่าให้ต้องถึงขั้นนั้นเลยนะเจ้าคะ ในที่สุดซือซือก็ได้สติ และคิดว่าเรื่องราวนี้ลุกลามใหญ่โตจนเกินไปแล้ว นางเลยออกปากห้ามรองอาจารย์ใหญ่เอาไว้ แล้วหันไปก้มศีรษะขอโทษคุณชายผู้นั้นอีกครั้ง แม้จะรู้สึกสะใจ แต่นางไม่อยากให้ร้านมีปัญหา ท่านกลับไปก่อนเถิดเจ้าค่ะคุณชาย เรื่องค่าอาหารและค่าห้องในวันนี้ ทางร้านจะไม่คิดเงิน คุณชายเฟิงได้ยินเช่นนั้นก็จำต้องจากไป ปัญหาในวันนี้ใหญ่กว่าที่เขาคิดมากนัก นึกไม่ถึงว่าร้านแห่งนี้จะถูกคุ้มครอง โดยคนจากสำนักศึกษาชิงหยวน สองมือเกร็งแน่น แต่ไม่อาจทำสิ่งใดได้ ทว่าเมื่อเขากำลังจะจากไปพร้อมบ่าวรับใช้ เสียงของรองอาจารย์ใหญ่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ถ้าท่านไม่พอใจ สามารถไปร้องเรียนเรื่องข้า ฟู่หานตง ที่สำนักศึกษาชิงหยวนได้ จะขอให้บิดาของท่านช่วยก็ได้ ถ้าท่านต้องการ บางทีบิดาของท่านอาจจะรู้ว่าใครเป็นผู้ไหว้วานให้ข้าดูแลสถานที่แห่งนี้ น้ำเสียงนั้นเยือกเย็นยิ่ง คุณชายเฟิงไม่ได้หยุดฟังอีกต่อไป แต่มาดหมายในใจว่าเรื่องนี้เขาต้องให้บิดาช่วยจัดการแน่ สองนายบ่าวหายลับไปจากสายตาแล้ว รองอาจารย์ใหญ่ส่ายหน้า แล้วหันไปสั่งความกับลูกศิษย์ที่เดินตามด้านหลัง กลับไปแจ้งข่าวที่สำนักศึกษา เรื่องใบสมัครคุณชายเฟิงผู้นั้น ให้คนคัดออกจากกองใบสมัครก่อน เดี๋ยวข้าจะกลับไปชี้แจงกับอาจารย์ใหญ่เอง ศิษย์คนนั้นพยักหน้ารับคำ ก่อนจะหมุนร่างเดินจากไปตามคำสั่ง เขาจึงได้กลับมาสนใจซื่อๆที่ทำหน้าเหมือนถูกบังคับให้กลืนก้อนหิน เป็นอะไรไป นี่ไม่นับว่ากลายเป็นปัญหาใหญ่หรือ คุณชายท่านนั้นท่าทางเป็นบุตรชายขุนนาง ฟู่หานตงยิ้ม ตามปกติสำนักศึกษานั้นมีระบบปกครองเฉพาะตัว ไม่ขึ้นอยู่กับใคร ต่อให้บิดาของเขายิ่งใหญ่มาจากไหน ก็ไม่สามารถสอดมือเข้ามายุ่งได้ แต่ถ้าปัญหามันมากนัก ก็ให้หุยหลงไปจัดการเอาเอง ซื่อซื่อหน้างำไม่ชอบใจนัก ที่ต้องพึ่งพาผู้ชายที่เคยทำให้นายหญิงเสียใจ แต่ผู้ที่ไหว้วานรองอาจารย์ใหญ่สำนักศึกษาชิงหยวน ให้คอยดูแลร้านซูสวงฝู ก็คืออ๋องสามคนนั้น ฟู่หานตงถูกเชิญให้เข้ามานั่งในห้องรับรองที่เคยเป็นของคุณชายตระกูลเฟิง ซือซือสั่งให้คนมาช่วยกันทำความสะอาดและนำน้ำชากับขนมชุดใหม่มาให้ เดิมทีรองอาจารย์ใหญ่ผู้นี้ก็แวะเวียนมาที่นี่อยู่บ่อยครั้ง นางมีความคุ้นเคยกับเขาไม่มากนัก แต่เหล่าบัณฑิตมักยกย่องว่ารองอาจารย์ใหญ่แห่งสำนักศึกษาชิงหยวนนั้นเป็นคนเก่ง ด้วยวัยเพียง สามสิบห้า ปี ก็ก้าวจากตำแหน่งอาจารย์ขึ้นสู่สถานะของรองอาจารย์ใหญ่ ห้า ปีที่ผ่านมา เขามีผลงานเป็นที่ยอมรับทั้งด้านการบริหารและความเที่ยงธรรม ไม่แบ่งแยกสิทธิ์จากฐานะหรือแม้แต่ความเก่งกาจ ด้วยจิตใจแท้จริง ซือซือชื่นชมฟู่หานตงอยู่มาก แต่หลังจากที่ฐานะของท่านหมอกวานหุยเปิดเผย ความดีเด่นของชายผู้นี้ในสายตานางก็ลดลงไปฮวบฮาบ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ